สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ พี่เคมาอีกแล้ว <laughs> วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เคชี้ให้ดูก่อน พี่เคจะมีนาฬิกาทั้งหมด 4 ไซส์นะครับ ก็คือ มีเพื่อนๆถามมานะครับ หลายท่านเลย บอกว่าเอ๊ะ พี่เคไอ Rolex ที่มันเป็น Rolex รุ่นคลาสสิกเนี่ย คลาสสิกในความหมายพี่เคก็คือรุ่นสายโป่งนะครับ มันมีทั้งหมดกี่ไซส์พี่เคก็ขอตอบในคลิปนี้นะครับ ก็จะได้ เดี๋ยวยังไงเป็น reference ให้เพื่อนๆได้เอาไว้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรือนแรกเลยนะครับ เรือนแรกนะครับ ก็พี่เคจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น เรือนผู้ชายครับ เรือนผู้ชายเรือนนี้เขาเรียกว่า เรือนนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยนะครับ เป็นรหัสรุ่น 16233 นะครับ16233 นะครับ เป็นไซส์ผู้ชายเป็น 2K นะครับ เรือนนี้นะครับ ต่อมานะครับเรือนที่2นะครับ เป็นเรือน ที่รองลงมานะครับ ก็คือ ไซส์ 34 มิลนะครับ ก็จะเป็นขนาด medium size รหัสของเรือนนี้นะครับ จะเป็น 15223 นะครับ ครับต่อมาตัว boy size นะครับ รุ่นนี้จะขนาด 31 มิลนะครับ รุ่นนี้ รหัสตัวถังจะเป็น 68273 นะครับ ต่อมาเรือนที่ 4 นะครับ เรือนที่ 4 คือไซส์ที่เล็กสุดนะครับ เรือนนี้ขนาด 26 มิลครับรหัสตัวถังเป็น 69173 ครับ เดี๋ยวพี่เคจะมารีวิว รายละเอียดของแต่ละเรือนโดยรวมนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับตัว King Size นะครับที่เป็นรหัส 16233 นะครับ เรือนนี้นะครับ สังเกตว่าตัวเรือนนะครับ 36 มิลเนี่ย เพื่อนๆลองดูนะครับว่า36 มิลนะครับ เดี๋ยวผมหยิบ34 มิลมาเทียบจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับ เรือนขวาคือ 36 เรือนซ้ายคือ 34 นะครับ สังเกตว่าสองรุ่นนี้ครับพี่เคจะแนะนำว่าเครื่องของเขานะครับ จะใช้เครื่องรหัส 3135 นะครับ 3135 ก็คือทั้ง medium และตัว man เนี่ยเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นเครื่อง รุ่นเดียวกันนะครับ แล้วเม็ดมะยมเนี่ยเม็ดมะยมเขาเนี่ยก็เป็นเม็ดมะยมเกลียวเหมือนกัน เป็นมะยมเกลียว เกลียวกันน้ำด้วยกันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวพี่เคให้ดูฝาหลังนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ ฝาหลังโรเล็กมันจะเรียบๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรทั้งนั้น นะครับ ถ้ามองความสวยงามนะครับ พี่เคก็มองว่า ทั้งตัวผู้ชายนะครับ16233เนี่ยกับ15223เนี่ยเรือนนี้ ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เพราะว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายตอนนี้ก็นิยมใส่นาฬิกาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ถ้า เป็นนาฬิกา ไซส์ประมาณนี้นะครับ ถ้าคนที่ข้อมือใหญ่มากใหญ่ถึงขนาดกับ 7.5 นิ้วหรือ 7 นิ้วบวกๆนะครับพี่เคก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำไปใน รุ่นสปอร์ตพวก Submarine อะไรเงี้ยที่ไซส์ประมาณ 40 มิลขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันที่ ไซส์ยอดนิยมนะครับ ก็คือพวก 36 มิลกับ 34 มิลเนี่ยครับ แล้วถ้าเป็น ลักษณะของสายนะครับ สังเกตดูว่าเนี่ยพี่เคหารุ่นที่มาเทียบกันนะครับ ว่า สายเนี่ยพยายามจะหารุ่นที่มันไม่ได้เหมือนกันมาก เพราะว่าอย่างตัวซ้ายมือเนี่ยครับจะเป็นสาย Oyster นะครับ สาย Oyster ก็คือสายเต้าหู้นะครับ ส่วนสายของเรือน16เนี่ยครับจะเป็นสาย Jubilee ครับ เรามาสังเกตจนที่ตรงบานพับนะครับ ที่บานพับของรุ่นคลาสสิกเนี่ยสังเกตว่ามันจะเหลี่ยมๆนะครับ ก็ตามในยุคของการดีไซน์ในยุคนั้นนะครับ เนี่ยครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวพี่เคเอาให้ดูชัดๆนี่ฮะ สังเกตไหมฮะซ้าย34ขวา36นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ อีก2เรือนนะครับ เดี๋ยวพี่เคจะ แนะนำอีก2เรือน ก็คือเป็นไซส์31นะครับ boy size นะครับ กับไซส์26 lady นะครับ2ไซส์นี้ต้องบอกก่อนว่า ในอดีตเนี่ย เรือนขวามือคือไซส์31เนี่ย ผู้ใหญ่ในสมัยก่อนเนี่ย ผู้ชายนะครับคุณผู้ชายในสมัยก่อนเนี่ยก็นิยมกันมากนะครับ เพราะว่าเทรนในยุคนั้นเนี่ย36 ถือว่าใหญ่นะครับตอนนั้นยังไม่ออกพวกรุ่น Datejust 2อะไรมานะครับ ก็เลยทำให้ เทรนในยุค ในอดีตนะครับ คุณผู้ชายแต่ก่อนก็จะนิยมเป็น boy size นะครับ ส่วนคุณผู้หญิงก็จะนิยมเป็น lady size อย่างเรือนซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็นตัว boy size นะครับ เรือนนี้รหัสตัวถังก็คือ 68273 นะครับ ส่วนเรือนผู้หญิงนะครับ เรือนนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัส 69173 นะครับ เครื่องของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จะใช้เครื่องรหัส 2135 นะครับ สังเกตนะฮะ ทั้ง2เรือนนี้นะครับจะใช้เครื่องรหัส 2135 เม็ดมะยมนะครับเดี๋ยวพี่เคให้ดูเม็ดมะยมนะครับ เม็ดมะยมของเขานะครับก็จะเป็นเม็ดมะยมเกลียว ด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นมะยมกันน้ำนะครับเป็นเกลียวล็อกนะครับ ฝาหลังนะครับ พี่เคให้ดูฝาหลังก่อนก็เรียบๆเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เรียบๆนี่ครับเรียบๆเหมือนกัน นะฮะ เรียบๆ ถ้าความสวยงามนะครับ ถ้าพี่เคมองนะครับ เรื่องไซส์เนี่ย คุณผู้หญิงหลายท่านณปัจจุบัน ชอบ boy size นะครับ31มิล ขึ้นมามากนะครับตอนนี้ก็ความนิยมก็มาที่ boy size 31มิลแต่ไซส์26มิลก็ มีหลายๆท่านนะครับที่ข้อมือเล็กนะครับท่านก็จะชอบเป็น ขนาด Lady Size นะครับ26มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ลักษณะสายนะครับสายนะครับเรือนทั้ง boy และ lady นะครับสังเกตว่าสายเนี่ยจะเป็นสาย Jubilee นะครับสาย Jubilee ก็เนี่ยครับจะเหมือนกันพับก็จะเหมือนกันเป็นเหลี่ยมๆแต่สังเกตว่าไซส์เห็นไหมฮะ ซ้ายคือ lady ขวาคือ boy นะครับไซส์ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ถ้าคนข้อมือเล็กก็พี่เคก็เชียร์เป็น lady size นะครับขนาด26มิลทางฝั่งซ้ายนะครับถ้า บางท่านที่ชอบนาฬิกาใหญ่นิดนึงก็ขยับมาเป็น boy size 31มิลได้นะครับ ส่วนราคาณปัจจุบันนะครับก็ถามว่า ในรุ่น Lady และรุ่น Boy นะครับ Lady เนี่ยณปัจจุบันราคาก็ไม่สูงนะครับแสนกว่าบาทแสนต้นๆนะครับ แสนกลางๆถึงแสนปลายก็มีนะครับในรุ่นที่เป็นหน้าพิเศษนะครับ แต่ถ้าเป็น boy size นะครับ ขวาเนี่ยครับราคาก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับนาฬิกาทั้ง4เรือนนะครับที่ได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมในวันนี้นะครับทั้ง4เรือนนี้นะครับก็ได้ผ่านการตรวจสอบจากช่างผู้ชำนาญการตามมาตรฐานของช่องเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง4เรือนเนี้ย ช่างเขาได้ขัดแต่งตัวเรือนทำความสะอาดเปลี่ยนยางกันน้ำเข้าคอมพิวเตอร์เช็คล้างเครื่องมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมากับพี่เคได้นะครับไลน์ก็ที่ให้ไว้อยู่ท้ายคลิปมานะครับยังไง วันนี้พี่เคขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ